ธุดงควัตรชอบเที่ยวธุดงค์ในประเทศลาวและประเทศพม่า แรกท่านพบพระอาจารย์มั่นท่านเพียงคิดอยู่ในใจว่า พระองค์เล็กๆอย่างนี้นะหรือที่ผู้คนเขาล่ำลือว่าเก่งนักเก่งหนา ดูแล้วไม่น่าจะเก่งกาจอะไร ท่านถึงกับสะดุ้ง เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นได้กล่าวขึ้นทันทีว่าการด่วนวินิจฉัยความสามารถของคน โดยมองดูแต่เพียงร่างกายเท่านั้นใช้ไม่ได้ เป็นการตั้งสติอยู่ในความประมาท ท่านเกิดความอัศจรรย์ในวาระจิตของท่านพระอาจารย์มั่น บังเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าตั้งสัจวาจาถวายชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนา ภายหลังท่านพระอาจารย์มั่นได้กล่าวชมท่านในสังฆสภาว่าท่านพรหมสำเร็จเป็นพระอรหันต์หลังจากบวชได้เพียง5 พรรษา ท่านเกิดเมื่อวันอังคาร พุทธศักราช